คลิปนี้นะคะก็พามาอัปเดตสต็อกนะคะสำหรับโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะมีรุ่นไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวก้อยพาไปชมกันเลย สำหรับ D-Max สีขาวคันนี้นะคะรถปี สองพันสิบแปด ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทนะคะหนึ่งปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีเทามารวยเรามีหมดนะคะหรือว่าจะเป็นคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะก็ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะใครอยากได้แบบรถปีต่ำหน่อยนะคะปี สองพันสิบสอง แบบนี้นะคะผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะแล้วก็เรามีรถให้คุณเลือกเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะเจ็ดที่นั่ง พี พี วี นะคะมีทุกรุ่นเลยนะคะนี่แชมป์หน้า วี เอ็น ใครหาราคา สองแสน กว่าบาทนะคะมีหมดเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Mazda ดีไซน์สวยโดดเด่นไม่แพ้กันนะคะผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาหรือจะเอาเป็นคันนี้ไหมนะคะปี สองพันสิบเก้า หน้า Rocco J Plus คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทหนึ่งปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยใช้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขับฟรี สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะหรือว่าจะเอาเป็นแชมป์คันนี้สีน้ำตาลปี สองพันสิบสอง สนใจคันไหนทักหาก้อยได้เลยนะคะเดี๋ยวก้อยจะพาไปชมรถเก๋งกันต่อค่ะ เดี๋ยวก้อยจะพาชม Vios นะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งเก่าใหม่มีหมดนะคะแสนกว่าบาท สองแสนกว่ามีหมดนะคะอย่างเช่นอเมร่าคันนี้นะปี สองพันสิบแปด นะคะตัว E Sportech นะคะผ่อนเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยผ่อนเบาๆสบายๆเก็บเงินวันละร้อยนิดๆนะคะก็ได้รถเก๋งแล้วนะคะเป็นคันนี้เลยนะคะแอททาปี สองพันสิบแปด จี แอล เอ็กซ์ หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันเร็วด้วยนะคะเล็กกระทัดรัดนะหรือว่าจะเป็นคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับรถเก๋งเนี่ยคันนี้ไหมปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะโฉมนี้ก็คือชนโชว์รูมถือว่าสวยมากนะคะสำหรับรถเก๋งนะคะมารวยเรามีให้เลือกตอนนี้ประมาณ แปดสิบ คันนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่รถเก๋งกระบะนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น พี พี วี นะคะไม่ว่าจะเป็น Ford Everest นะคะ Pajero นะคะหรือว่าเป็น Fortuner มารวยของเราก็มีเหมือนกันนะคะใครที่สนใจรถรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะเจ็ดที่นั่ง พี พี วี นะคะมีหมดเลยนะคะแล้วก็เรารับตีเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะคะสนใจสามารถโทรหาก้อยก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เก้า สาม สอง สี่ ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดีเรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะสวัสดีค่ะ